สวัสดีครับทุกผู้ทุกคนนะครับ ใครที่ติดตามอาจารย์ก้อนคำลำโขง ทุกท่านทุกคนอยู่กับอาจารย์ก้อนคำลำโขงนะครับ เพจคุ้มคำชะโนด เพจปาฏิหาริย์พญานาคมนตรานาคาก้อนคำลำโขง และก็เพจอาจารย์ก้อนคำลำโขงนะครับ วันนี้วันดีมาก วันเปิดโชคลาภวาสนาบารมี อาจารย์มีโอกาสเดินทางมายังจังหวัดนครพนมนะครับ อยากจะให้ทุกท่านทุกคนร่วมอธิษฐานจิต ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ต้นจามจุรียักษ์นะครับ อายุประมาณ 300 ปี เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นต้นไม้ที่เรียกว่าถ้าพูดในเรื่องของธรรมชาติเนี่ยคือหายากมากๆนะครับ โดยอายุนี่ก็ประมาณ 300 ปีแล้วนะครับ เป็นอันซีนนครพนม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นวัดนะครับ ชื่อวัดจอมศรี อยู่บ้านนามะเขือนะครับ ตำบลนามะเขือ อำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนม เป็นสถานที่อันซีนที่อาจารย์ก้อนคำลำโขงอยากจะพาทุกท่านทุกคนมาติดตามชม จริงๆ อยากจะทำคลิปตำนานให้เสร็จก่อน แต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเปิดโชคลาภวาสนาบารมี อาจารย์ก็อยากจะอธิษฐานจิตเปิดดวงดีเปิดราศี อธิษฐานจิตเปิดดวง อธิษฐานจิตร่วมสร้างบุญมหากุศลกับทางวัดด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์ทำบุญเบื้องต้นไปแล้ว 1,000 บาท เป็นตัวแทนของทุกผู้ทุกคน แฟนเพจแฟนคลับนะครับ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะให้ทุกท่านทุกคนได้ติดตาม แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านทุกคนนะครับ มาร่วมสร้างบุญสร้างมหากุศล วันนี้เมื่อมาแล้วก็ไม่อยากจะพลาดจุดธูปกำยานอธิษฐานจิตนะครับ เปิดดวงดีเปิดราศี เปิดความโชคดีมงคลชัย ใครได้เห็นใครได้ชมนะครับ ใครได้เข้ามาติดตาม วันนี้เป็นวาระพิเศษ เป็นวาระมหามงคล เปิดภูมิสถานนะครับ สถานที่แห่งนี้เกี่ยวข้องกับพญานาค เกี่ยวข้องกับภูมิ ซึ่งหลวงพ่อท่านนิมิต ท่านเคยฝันเห็นว่าใต้ต้นสำสานี่นะครับ ใต้ต้นจามจุรีเนี่ยเป็นเมืองพญานาค เป็นเมืองเขาเรียกว่าเมืองบาดาล แล้วก็เคยมีปรากฏการณ์งูหรือว่า เขาเรียกว่า ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่ชาวบ้านแล้วก็หลวงพ่อเชื่อว่าเป็นนิมิตนะครับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของภูมิที่นี่ แล้วก็หลังจากที่เกิดปรากฏการณ์นี้นะครับ มีงูมาเฝ้าต้นสำสาหรือว่าต้นจามจุรีนี้แล้วก็ตายตรงนี้หลวงพ่อก็ฝังไว้ฝังไปแล้ว แต่ว่าก็ปรากฏให้เห็นอยู่หลายครั้ง บางท่านบางคนมาก็เห็นเหมือนคล้ายๆ กับตัวเดิมนี่แหละครับ เป็นงูนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลให้สร้างพระนาคปรกขึ้นมา แต่เดิมใต้ต้นไม้นี้เป็นมีพระ ธรรมดาอยู่องค์หนึ่ง แล้วก็ มี นิมิตตรงนี้แล้วก็มีเหตุการณ์ตรงนี้ก็เกิดพระนาคปกขึ้นมา สร้างพญานาคเกี่ยวกับองค์พระไว้หลังจากที่สร้างเสร็จนี่แหละครับ เกิดความอัศจรรย์ในหลาย ๆ เรื่องก็คือคนที่ไม่เคยมาก็มานะครับ ข่าวหรือว่าอะไรต่างๆ ที่ไม่เคยปรากฏก็ ทำให้แบบผู้คนสนใจแล้วก็นำมาสู่การ เป็นอันซีนนะครับ เป็นการเผยแพร่แล้วก็วันนี้อาจารย์ก้อนคำลงคงมีโอกาสมา ก็ขอความโชคดีมงคลชัย เมื่อมาแล้วก็อยากจะอธิษฐานจิตนะครับ จุดธูปซึ่งเป็นตัวเลขที่เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคให้กับทุกท่านทุกคนวันนี้ อาจารย์จุด ถวายเป็นพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ปัจเจกพุทธบูชามหาลาโพติโลกนาถังปูเชมิ จุดบูชาคุณครูบาอาจารย์ จุดบูชาคุณบิดามารดา จุดบูชาเหล่าบรรดาพรหมบรรดาอิน อินพรหมยมยักษ์นาคคุดคนทานพระภูมิเทวาพระภูมิเทวี นาคีนาคาของสถานที่แห่งนี้ ขอความโชคดีมงคลชัย ขอเปิดโชคลาภวาสนาให้กับทุกผู้ทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอความโชคดีมงคลชัย พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิรโคนายังวิเลงซาวิรัตสีวิรัตซาวรอิทิโย พุทธสะมานิมะมะพุทธัสสะสวะโหม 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 พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิรโคนายังวิเลงซาวิรัตสีวิรัตซาวรอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิรโคนายังวิแลงซาวิรัตสีวิรัตสาวรอิทิโย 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 พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิรโคนายังวิแลงซาวรัตสีวิรัตสาวรอิทิโย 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 พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวะโหม พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิรโคนายังวิแลงซาวิรัตสีวิรัตสาวริทิโย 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 พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวะโหม หากทุกท่านทุกคนมีความโชคดีมงคลชัยก็ขอให้มาร่วมสร้างโบสถ์สร้างสถานที่แห่งนี้ ขอภูมิเทวาขอภูมิเทวีในสถานที่แห่งนี้จงรับรู้ จงรับทราบจงเป็นสักขีพยานในการอธิษฐานจิต ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าอาจารย์ก้อนคำลมโขงแฟนเพจทุกท่านทุกคนที่เคยสั่งสมไว้ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดีจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดี คุณงามความดีใดที่เคยสั่งสมไว้ก็ขออำนวยอวยชัยแผ่บุญบารมีให้กับภูมิเทวาที่นี่ภูมิสถานที่นี่จงมีพลังบุญจงได้อนุโมทนาบุญและมีส่วนในบุญที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำแล้ว เมื่อท่านได้อนุโมทนาเมื่อท่านได้รับทราบแล้วก็ขอพลังบุญจงมีแด่ท่าน ขอพลังภพภูมิจงปรับให้แก่ท่าน ขอให้ท่านจงเป็นผู้มีพลังอำนาจ จงเป็นผู้ มีพลังบุญที่อำนวยอวยชัยให้กับทุกผู้ทุกคน โดยเฉพาะพวกข้าพเจ้าที่ได้รับชมรับฟังอยู่ ถ้ามีโอกาสหนึ่งมีโอกาสใด มีโอกาสดี ถ้ามีความโชคดี ถ้ามีสิ่งดีเข้ามาในชีวิต มีกำลังพอที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา มีกำลังพอที่จะสร้างบุญสร้างกุศลในที่แห่งนี้ ก็ขอท่าน ที่ได้รับรู้รับฟังอยู่จงเปิดภูมิสถานให้กับทุกผู้ทุกคนข้าพเจ้าอาจารย์ก้อนคำลำโขง ขอตั้งต้นขอตั้งจิตขอตั้งใจเปิดภูมิจุดกำยานนี้เปิดความโชคดีมงคลชัยให้กับทุกผู้ทุกคนใครได้เห็นได้ชมตีเอาเองนะครับต้นนี้อายุ300 ปีแล้วก็เป็นต้นที่49นะครับเป็นต้นไม้ระดับประเทศที่เขาเรียกว่าเป็นมรดกของประเทศเป็นรุกขชาติลำดับที่49นะครับเพราะว่าขนาดต้นนี่แผ่กิ่งก้านสาขาประมาณ2ไร่นะครับแล้วก็ ลำต้นประมาณ8เมตร คนโอบประมาณ9คนนะครับดังนั้นต้นไม้ต้นนี้นะครับทางธรรมชาตินี่ยิ่งใหญ่มากๆใครได้เห็นใครได้ชมจงเปิดความโชคดีมงคลชัยอิติปิโสภควาพระอาทิตย์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระจันทร์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระพุทธเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระพฤหัสเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระศุกร์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระเสาร์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระราหูเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระเกศเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาภควาภควาติใครได้เห็นใครได้ชมจงเปิดโชคลาภวาสนาบารมีนะครับแล้วก็ขออธิษฐานจิตใครที่บูชา เขาเรียกว่ากำไลหรือว่ากำไลเม็ดชะโนดก็ขอความโชคดีมงคลชัยเปิดโชคลาภวาสนาให้กับทุกผู้ทุกคนและก็ขออนุโมทนาสาธุบุญทุกดวงทุกชะตาราศีที่ได้ฝากดวงชะตาราศีมากับอาจารย์แจ้งวันเดือนปีเกิดเรียบร้อยแล้วจุดเทียนต่อชะตาราศีเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใครที่มีกำไรอยู่ก็ขอให้มีความโชคดีมงคลชัยวันนี้จงเปิดโชคลาภวาสนาปาฏิหาริย์หลังจากถ่ายทอดสดเสร็จหลังจากจุดกำยานเสร็จอาจารย์จะสรุปตัวเลขซึ่งเป็นธูปให้กับทุกท่านทุกคนนะครับเป็นธูปแต่ละวาระวาระ นับว่าเป็น ปักที่ถือว่าเปิดโชคลาภวาสนาเข้าทุกรอบนะครับไม่ว่าจะเป็น ต่างประเทศในวาระที่อาจารย์จุดนะครับซึ่งวาระนี้จุดไม่เยอะน่าจะจุดแค่3ครั้งครั้งนี้น่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเลขที่ปรากฏก็เปิดความโชคดีมงคลชัยให้ทุกท่านทุกคนหลายท่านหลายคน มีความโชคดีมงคลชัยดังนั้นวันนี้นะครับขอบารมี ภูมิวัดภูมิวาบารมีภูมิต้นจามจุรีอายุ300 ปีนี้ เป็นลำดับที่49ของประเทศเป็นรุกขชาติที่มีคุณค่ามหาศาลจงเปิดโชคลาภวาสนาบารมีให้กับทุกผู้ทุกคน ใครได้เห็นใครได้ชมนะครับก็ขอเปิดความโชคดีมงคลชัยให้ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยังสิทธิลาภังสิทธิมหาลาโภสิทธิตถาคโตนะโมพุทธายะเปิดความโชคดีมงคลชัยขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกคนเลขที่ปรากฏก็ขอให้เป็นเลขที่ร่ำรวยแล้วก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ขอให้มีสติในการพิจารณาตัวเลขนี้เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงอธิษฐานจิตเปิดความโชคดีมงคลชัยแล้วก็ ฝากกำไลเม็ดชะโนดให้ทุกผู้ทุกคนได้ติดตามบูชา และก็เป็นของที่ระลึกนะครับ จากวังนาคินคำชะโนด จากคำชะโนดบ้านดุงต้นชะโนดอำเภอบ้านดุงนะครับศาลหลักเมือง แล้วก็เม็ดชะโนดจากวังชะโนดเดี่ยวนะครับ เปิดความโชคดีมงคลชัย3สถานที่แห่งนี้รวมพลังเป็นหนึ่งแล้วก็ขอให้เปิดความโชคดีมงคลชัยแด่ทุกผู้ทุกคนวันนี้ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกคนสาธุบารมีครับ